สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้ก็เป็นตลาดเล็กๆวันศุกร์กันนะคะ ตอนนี้ถ่านก็ยัง ไม่แดงเลยเนาะก็เริ่มไปขายแล้วเนาะเพื่อนๆ ตอนเราจะไปตลาดวันนี้เวลาบ่าย 3 โมงเนาะฟ้ามืดฝนมัวเหมือนจะตกตกมั่งแหละเป็นบางพื้นที่ แต่ก็ยังดีนะคะที่ ตลาดของเรา ฝนหยุดพอดีเนาะ อันนี้เป็นรอบเก็บตกนะเพื่อนๆก็พอได้ขายนะคะวันนี้ ก็ยังไม่ได้นับตังค์เลยเนาะวันนี้ก็ลง2ร้านเช่นเคย อันนี้รอบเก็บตกเนาะ ลูกค้าซื้อ100 บาทเราก็แถมไป2ไม้เนาะคนรู้จักกัน เด็กๆนอนเพิ่งตื่น ซื้อรอบสุดท้าย เราก็รอเก็บตกรอฝ่ายชายนะเพื่อนๆเพราะว่าฝ่ายชายของเราก็ไปคลองถม อำเภอเนาะห่างจากที่นี่ก็ประมาณ น่าจะ20 กิโลนี่แหละ ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราแยกกันก็จะได้ รวมๆกันก็ดีกว่าร้านเดียวเพื่อนๆถึงค่าน้ำมันค่าตลาดจะเพิ่มไปแต่ก็ยอดก็ดีกว่ากันเนาะ ทีนี้ก็โล่งๆนะคะ ถ้าเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยนี่รถจะเยอะแต่ช่วงนี้ก็เงียบๆอย่างนี้แหละเพื่อนๆถนนก็โล่งๆว่างๆแถวนี้ตอนเย็นๆก็บรรยากาศเย็นเนาะเพราะว่าติดภูเขาเนาะ ก็เป็นอากาศเย็นๆนิดนึงไม่เหมือนที่บ้านเราบ้านเราเนี่ย ยังร้อนๆอยู่เลยเนาะอันที่นี่เวลากลางวันนี่ร้อนแต่ว่าตอนเย็นมาหน่อยก็หนาวเพื่อนๆหมอกหนาด้วย วันนี้ก็ยังไม่ได้นับตังค์เนาะ ก็กลับมาก็จะทำของขายวันพรุ่งนี้เลยไม่มีเวลานับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็หมดฝนแล้วเนาะ ในป่าของเรามีสี่ไม้นะเพื่อนๆไม้ละ20หมดแล้ว ส่วน ไข่นี่อยู่ที่2 กิโลก็หมดเลย3ไม้เนาะ ไม้ละ10 บาทนี่ช่วงนี้เราทำไม้ละ5 บาทไม้10 บาทนี่ก็จะขายยากนิดนึงเนาะ แต่ทำไม้5 บาทก็กำไร ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเราจะเสียเวลาหน่อยเนาะเพื่อนๆ ก็ไม่แน่หรอกน่าจะทำไม้ละ5 บาทเยอะ นี่ก็ รถก็มารับแล้วเพื่อนๆเราก็จะต้องเก็บกลับกันแล้วแหละ